มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวพระบิดามารดา
เสด็จพ่อเสด็จพ่อช่วยด้วยเสด็จพ่อ
เอ้าสอนสิง
เสด็จพ่อเลยคะ
อะไรลูกเดี๋ยวอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เบล
เฮ้ย
อุ้ยมุดมุด
อ่ะ ไอ้เบลเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรอะ
เบลมึงอะ มันเข้าไปยังไงนะ
มึงบ้าเปล่า
หยิบติดมือมาหรือเปล่า
มาได้ยังไง
ไง
ทุเรศ
มันจะเอาไปกินที่บ้าน
เรื่องอะไรกันลูก
กูกินตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว
มันออกมายังไง
นี่มึงเล่นกูอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ขอโทษ
ทะลึ่งตึงตังอะไรกันลูกฮะ
เรื่องอะไรกันลูก
อื้อหือ
เสด็จพ่อ
มะเขือเผา
มะเขือเผาที่ไหนเลยเด็ดพ่อเด็ดแม่ไหมคะ
ฮะ อะไรลูก
ไม่ลืมหู
เสียหายหมดแล้ว
เดี๋ยว
ลืมตาเลย
เสียหายหมดแล้ว
ทะเลาะเบาะแวงมาเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
ก็นี่ไง
อย่าไปฟังไม่ยากเสด็จพ่อ
สอนสิงห์อะไล่ปั้มกระหม่อมฉันมา
อ้าว
ตายแล้วทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ใช
หยอ่กแรงเหลือเกินทำแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ลูกของฉันเสียหอยหมด
ไว้
เสียหาย
หืมหนบแม่
นั่นแหละ
มีให้เสียเหรอ
พิมณี
นี่โอ้ยปากดี
เพคะ
เข้าข้างลูกไม่เข้าท่าพอไม่อยากฟังเจ้าแล้ว สอนสิ่งดีกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูกฮะ
เสด็จพ่อ ไล่ปั้มของผมมา
เสด็จพ่อพะยะค่ะกระหม่อมฉันน่ะเป็นห่วงเสด็จพี่สุประสิทธิ์เพราะว่าเสด็จพี่น่ะจะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อเทพรังสรรค์
มีเรื่องอะไรกัน
อีฟ้องจังเลย
แต่เสด็จพี่ไม่สนใจที่จะฝึกซ้อมดาบเพลงทวนเลย
อีฟ้อง
วันๆเนี่ยเอาแต่นั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บกับไอ้เปียกเนี่ยพี่ยะค่ะ กระหม่อมฉันเป็นห่วงก็เลยลงมาจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้ แต่เสด็จพี่ก็ไม่ยอมฟังกระหม่อมฉัน ไม่ยอมซ้อมเพลงดาบเพลงทวน กระหม่อมฉันก็เลยโมโห เลยแกล้งไล่ปล้ำมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองทำเป็นโวยวายไปได้เสด็จพี่
อุ้ยแกล้งที่ไหนกันเสด็จพ่อไม่ได้แกล้งเลยจริงจังเลยนะถ้าเกิดลูกเนี่ยท้องขึ้นมาใครรับผิดชอบ ลูกเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆลูกคือตัวน้อยๆขนาดเนี้ยถ้าเกิดว่ามาปลุกมาปั้มลูกแล้วลูกเนี่ยเกิดว่าตั้งท้องขึ้นมาใครจะรับผิดชอบลูกลูกเสียหายหมดแล้วชีวิตลูกเนี่ยไม่มีใครที่จะรับผิดชอบลูกเลย
ลูกไปเที่ยวอะไรล่ะ
อ้าว
ยายเอาไปไหนล่ะ
เอ๊ะ
อ่ะ
เฮ้ยตัวไหนตัวไหน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ว้าย
อ่ะ
ตัวไหนเนี่ยตัวไหนเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
ว้าย
อ่ะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัวเล่น
เปลี่ยนไหมเหรอ
เปลี่ยนตัวเล่นไปเลย
แล้วเป็นอะไรนักหนานะลูก
ก็ก็ลูกเสียใจอ่ะ
เออ ปะโถ
เสด็จพ่อเป็นเยอะกว่าลูกอีกอ่ะ
พ่อเนี่ยอยากจะอธิบายให้เจ้ารู้
รู้
นะ
อะไร
ว่าสิ่งที่เจ้าเป็นเนี่ยมันไม่เหมาะมันไม่ควรลูกนะ
ไม่บอก
วิปริต
พ่อนี่ปวดใจเหลือเกินเอ้ย
ผิดประเภท
มันได้มาจากไหนกูไม่รู้
เสียชาติเกิด
ถูก
มันเหรอ
มา
เสด็จพ่อมาว่าก็บอกฉันอ่ะ
นี่ พ่อสรุปให้นะเดี๋ยวก่อนนะ น้องนะหวังดีกับพี่ ก็อยากให้พี่เนี่ยนะ ได้มีวิชานะ ปกครองบ้านปกครองเมือง เป็นผู้ที่เข้มแข็ง สืบต่อไปในภายภาคหน้าจะรู้ไหมลูกอะไร เพราะเจ้าจะต้องเป็นผู้ขึ้นของราชย์สืบต่อจากพ่อ ข้อสำคัญที่สุด
ใช่แล้ว
เจ้ามีเมียที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
หมายถึงมีคู่บ้านแล้วเหรอ
ถูกต้อง
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ไม่ได้นะพี่คะ
เสด็จพี่มีพระคู่หมั่นแบบนี้ก็ต้องแต่งงานมีเมีย
อืม
โอ้โหเสด็จพี่สุภสิทธิ์แบบนี้ก็อดมีผัวเลยสิพี่ค่ะ
อุ้ย แหมปากดี
ก็ต้องแต่งงานมีเมียแล้วแบบนี้ก็หมดจบเลย
ไม่ มีไม่ได้ฉันมีไม่ได้เสด็จพ่อเพคะ
ต้องเลิกเป็นเลย
ลูกเนี่ย มีไม่ได้แน่คู่มั่นหรือว่าเมีย อีกอย่างหนึ่งครองราชย์ลูกก็ครองไม่ได้ลูกอ่อนแอเกินไป ลูกขอยกทั้งเมียทั้งเมืองให้กับน้องหมดเลยเพคะ
อะไรพะยะค่ะเสด็จพี่
เอาไปเลย
เสด็จพี่เป็นพี่ก็ต้องทำให้ถูกต้องสิพะยะค่ะ
ก็ฉันไม่อยากได้นี่
น้องพูดถูกนะลูกเปลี่ยนตัวเองได้แล้วนะลูกนะเปลี่ยนตัว
เสด็จพ่ออย่าไปยอมพะยะค่ะ
เสด็จแม่
เองซะ
จะเป็นพี่ชายคนโตนะลูกนะจะให้น้องก่อนได้ยังไงเล่าเชื่อพ่อสิลูกนะ
ก็ลูกทำลูกทำไม่ได้อะเสด็จพ่อ
เออนะ เชื่อพ่อนะลูกนะ เป็นความหวังเดียวของพ่อนะลูก นะ
ทำได้สิลูกนะ
อ่าอ่าอ่าถ้าเป็นความต้องการของทั้งสองพระองค์ลูกก็ขัดไม่ได้ใช่ไหม
อืม
มีก็มีเป็นก็เป็นแต่ลูกอยากจะขอ ขอเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้สบายใจซะก่อนอยากจะประพาสป่าสักเจ็ดวันก่อนจะมาแต่งงานแล้วก็ของราชได้ไหมเพคะ
จะมาพาดป่า
เจ็ดวันเอง
อ้าวอยากทำอะไรก็ทำพ่อไปว่า
เสด็จพ่อ
อุ๊ย
หึ
ถ้างั้นกระหม่อมฉันขอไปด้วยดีกว่าพะยะค่ะจะได้ไปดูแลเสด็จพี่ด้วย
อุ๊ยตายแล้ว
ก็ดีสิลูก
เป็นว่าที่พระมหากษัตริย์คนต่อไป
ไปได้
จะเอาไปไหมคะ
เดี๋ยวก็บอกฉันไปกับเอ็กกี้สองคนพอไหมคะ
ก็ให้น้องไปด้วย
ไปไม่ได้
จะเป็นไรไปล่ะลูก
เดี๋ยวขัดใจก็บอกฉันน่ะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อต้องให้กระหม่อมฉันไปด้วยนะพะยะค่ะ ถ้าปล่อยไปแค่สองคนน่ะ ไม่ทันถึงป่าหรอก
ทำไมอะลูก
เดี๋ยวก็มีผัวอยู่ตรงไร่มันตรงเนี้ย
โอ้ยแหมไล่มันนี่ฉันไม่ใช่เสด็จพ่อแล้วปีไม่ได้ไล่มันน่ะ เสด็จพ่อเนี่ยไล่มันน่ะ
แหมอีมาลาก
เอ้ย
ลากอะไร
มาลากอะไร
มาลากมัน มาลากมันมีด้วย ปากดีเหลือเกินนี่ปากคอเนี่ยนะ
เสด็จพ่อ
กระหม่อมฉันไม่เห็นเลยนะพะยะค่ะมา
ลูก
พ่อไม่อยากฟังด้วยแล้ว เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน เจ้าติดตามพี่จะไป พ่อให้เวลาเจ็ดวัน
พะยะค่ะ
รีบไปรีบมานะลูกนะ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
โถ
ไปลูก
ก็ได้ไหมครับ ไปก็ไป
เชิญ เสด็จพ่อศรีลังสรรค์เสด็จ
เทพรังสรรค์
ศรีลังสรรค์นะชื่อเก่า
ชอบขัดใจยังตามไปอีก
ไปด้วย
มึงก็ไม่ต้องไปเลย
เขาเป็นห่วง
หีมันไส้
กระเทยอะไรมีลูกมีเมีย
กราบราบิดามิใช่ดึงดื้อเพราะถือคำมัน
โลกสองแล้วครับ
กราบราบิดา
เมียล่ะ
ไม่ใช่ดึงดื้อเพราะถือคำมัน
สี่
ขืนน้องตามไป
โอ้ไม่ทันระวัง
คงช้ำใจสักวัน
พลาดแล้ว
เป็นไงไม่เอ่ยจะลองดู
เขาไปด้วยกันอีกแล้ว
ไป
จะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่หวั่นจะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่หวั่นไปไหนไปกัน ฉันจะตามไป เป็นไรไม่หวัน เออฉันก็จะไป
เป็นยังไงบ้างพระยาฟาบาท
วันนี้เนี่ยสะใจมากเลย เอาชนะเสด็จพี่สุประสิทธิ์ได้สักที
แน่นอน
และได้รับข่าวดีที่เสด็จพี่มีเมีย จะต้องแต่งงาน
เป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว
แบบนี้ต้องเลิกเป็นแล้วตายตามไปเลย
ฮ่าฮ่า แน่นอน
เสด็จพี่รอด้วยไหมอะค่ะ